จอมตะกะดาบคลั่งเล่มที่เจ็ดตอนที่ยี่สิบเจ็ดสโนและล็อกซี่
ちぎるのような私と灰色のような僕がいて、二つが一つ。
เฟ อันตรายตอนที่ขึ้นมายังทางน้ำเก่าที่เชื่อมกับเมืองใต้ดินก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นอีกครั้งซึ่งนั่นทำให้เพดานบนทางน้ำถล่มถ้าปลายทางเป็นบนพื้นดินก็จะกลายเป็นความสะดวกแทนเฟดเปลี่ยนดาบดำเป็นโล่ดำล็อกซี่มาทางนี้พร้อมกับตะโกนออกไปเช่นนั้นเฟดจับมือและดึงล็อกซี่เข้ามารับเศษหินปูนที่ร่วงโปรยลงมาไว้ด้วยโล่ดำและผลักมันออกไปใช้หลุมที่เกิดจากการถล่มนั่นออกไปข้างนอกกันเฟดกล่าวเช่นนั้นล็อกซี่ก็บอกว่าประมาณนี้ฉันปีนได้ค่ะเฟดก็พูดว่าไปเลยพวกเขามุ่งไปยังทางออกที่มีแสงอาทิตย์สาดส่องพลางรักษาการทรงตัวได้อย่างดีบนที่เหยียบซึ่งไม่มั่นคงมุ่งหน้าขึ้นไปเรื่อยๆสโนเงียบอยู่ตลอดและมองบนฟ้าอย่างจริงจังท่าทีตอบสนองแบบนี้เคยเห็นมาแล้วหลายครั้งซึ่งเป็นตอนที่เกี่ยวข้องกับไลบ้าสโนถ้าไปถึงด้านบนหนีไปคนเดียวได้ไหมเฟดกล่าวถามสโนก็บอกว่าไม่จะสู้จะสู้ถ้าเป็นสโนที่โตแล้วคนนี้ก็น่าจะเป็นกำลังรบได้แต่ที่ล็อกซี่อุ้มอยู่คือสภาวะที่กลับไปเป็นเด็กด้วยความอ่อนเยาว์นี้คิดว่าเป็นกำลังเสริมได้ยากฉันจะสู้กับล็อกซี่สโนบอกแบบนั้นว่าแล้วเธอก็กอดล็อกซี่แน่นทั้งที่เคยเว้นระยะห่างกันตั้งขนาดนั้นการเปลี่ยนแปลงนี้มันอะไรแบบว่าพอพยาบาลสโนจังแล้วเธอก็ชอบขึ้นมานะคะล็อกซี่บอกกับเฟดเช่นนั้นเฟดจึงถามว่าชอบล็อกซี่งั้นเหรอเพราะล็อกซี่พยายามสนิทสนมกับสโนนั่นแหละระยะห่างจึงลดลงเรื่อยๆและการพยาบาลเธอเหมือนจะเป็นแรงผลักดันสุดท้ายเฟดก็อยากจะยินดีแต่เรื่องนั้นเอาไว้หลังจากอันตรายที่คิดจะจู่โจมเฮาเส้นผ่านพ้นไปเสียก่อนเข้าใจแล้วละถ้างั้นสโนช่วยให้ล็อกซี่ยืมพลังด้วยนะเฟดบอกเช่นนั้นเมื่อขอความร่วมมือดวงตาของสโนก็ระยิบระยับและส่งเสียงเจียวจ้าวไว้ใจได้เลยฉันแข็งแกร่งฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะโอ้ สโนตอบกลับล็อกซี่เช่นนั้นความอบอุ่นใจของสโนทำให้บรรยากาศตึงเครียดผ่อนคลายและความสงบใจในช่วงเวลานั้นให้แก่พวกเฟสแสงด้านบนเริ่มใหญ่ขึ้นพวกเฟสเร่งฝีเท้าและกระโดดออกไปตามแรงนั้นเมืองเฮาเส้นมีเสียงเตือนภัยดังก้องทั่วทั้งเมืองมีควันดำลอยขโมงเฟเหมือนการอพยพจะช้าไปนะคะล็อกซี่กล่าวเช่นนั้นเฟจึงบอกว่าจริงด้วยฝากฝังพวกเมมิลเผื่อเอาไว้ก็จริงแต่พอคิดถึงทางเข้าเฮาเส้นแล้วในเวลาสั้นๆแบบนี้ก็ยังไม่ไหวจริงๆงั้นเหรอเนี่ยพวกนักรบที่ทำงานในเมืองนำทางและให้คำแนะนำแก่ผู้คนที่วิ่งหาทางหนีแต่พวกเขาก็ตื่นตระหนกจนไม่สามารถทำได้ตามที่คิดเพราะอย่างนั้นจึงเหมือนไม่มีใจจะฟังสิ่งที่พวกนักรบพูดและในบางครั้งก็มองบนฟ้าและกรีดร้องขึ้นพวกเขาเงยหน้าขึ้นมองฟ้าตามในตอนนั้นก็มีลำแสงส่องประกายตามด้วยเสียงที่ราวกับฟ้าผ่า ดังสะเทือนที่ฝั่งเหนือเกิดประกายสายฟ้าขึ้นพร้อมกับลมระเบิดโจมตีมาจากทางโน้นของฟ้างั้นเหรอเฟดกล่าวมองด้วยตาเปล่าไม่ชัดสโนดึงแขนเสื้อเฟดที่เงยหน้ามองฟ้าแล้วพูดว่าบนท้องฟ้ามีแสงลงมาตอนนี้กำลังเล่นอยู่เฟดจึงถามว่าคืออะไรนะบนท้องฟ้าเนี่ยสโนก็บอกว่าอยู่ที่สูงสูงมากๆตรงที่ไม่มีอากาศหายใจสโนบอกแบบนั้นกำลังเล่นอยู่อยู่ในที่สูงถึงขั้นไม่มีอากาศใครก็ได้ขอคำแปลด่วนเฟดคิดอย่างหนักล็อกซี่ชี้นิ้วแล้วพูดว่าดูนั่นสิคะจุดบนท้องฟ้าเฟดก็มองตามที่ล็อกซี่บอกไอ้นั่นน่ะเหรอมันไม่ใช่ดาวมีอะไรบางอย่างอยู่ตอนที่คิดแบบนั้นสิ่งนั้นก็ส่องแสงวาบในขณะเดียวกันไม่ไกลจากพวกเฟดก็มีเสาแสงปรากฏขึ้นและเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงดีที่เฟดป้องกันด้วยโล่ดำได้อย่างรวดเร็วถ้าโดนโจมตีตรงๆคงเป็นอันตรายมองไปยังจุดที่เสาแสงตกลงมาจะว่าไปแล้วเฟดก็โล่งใจที่โชคดีที่ไม่มีคนอยู่แต่ว่าถ้าหากนี่คือการเล่นอย่างที่สโนบอกเกิดมันโจมตีแบบเอาจริงขึ้นมาจะกลายเป็นยังไงกันนะกรีดพูดผ่าน skill อ่านใจกับเฟดที่คิดแบบนั้นว่าเรื่องที่สโนบอกนั้นถูกต้องที่มันแย่เป็นเรื่องจริงสิ่งนั้นมันอยู่นอกชั้นบรรยากาศเรียกว่ามันโจมตีมาจากระยะที่น่าเหลือเชื่อก็ได้ระยะนั้นธนูดำยิงไม่ถึงบัดดี้ทามิกันก็คงจะเหมือนกันกรีดบอกออกมาเช่นนั้นเฟดฟังที่กรีดบอกแล้วเงยหน้ามองฟ้าอีกครั้งจุดที่เหมือนดวงดาวทอประกายแล้วที่สโนบอกว่ามันกำลังเล่นเนี่ยเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งของพลังที่เจ้านั่นปล่อยออกมาหรือก็คือมันสะสมพลังเพื่อปล่อยการโจมตียังไงล่ะกรีดกล่าวเช่นนั้นนั่นหมายถึงทำอะไรไม่ได้เลยงั้นเหรอมาถึงนี่แล้วจะยอมแพ้เรื่องการหยุดการเปิดประตูสู่อีกฟากมันไม่ได้ปะบนดินมีเซโตกับเมมิลใต้ดินมีไมเอลิสและไลเนะอยู่นะสโนพูดกับเฟดที่กำลังกุมขมับคิดเรื่องนั้นว่าบินขึ้นฟ้าก็พอแล้วเธอทำท่ากระพือปีกให้ดูเฮ้ยเฮ้ยพวกเราไม่มีปีกสักน้อยสโนเหมือนจะพูดอย่างจริงจังแล้วก็จ้องไปที่ล็อกซี่ก่อนจะพูดขึ้นคำพูดที่เปล่งออกมานั้นดูฟังเป็นผู้ใหญ่ผิดไปจากสโนตามปกติล็อกซี่ฮาร์ดหากคุณมีการเตรียมใจล่ะก็จะทำพันธสัญญากับฉันไหมคะสโนกล่าวขึ้นแบบนี้ล็อกซี่เองก็ตกใจเหมือนกันเฟดเองก็ด้วยบางทีอาจจะได้ตัวเธอดั้งเดิมคืนมาพร้อมกันก็เป็นได้เลยมีการแสดงออกไปแบบนั้นสินะอย่างน้อยคำพูดของสโนก็เห็นได้ว่าพูดอย่างเอาจริงเอาจังการเตรียมใจกับพันธสัญญางั้นเหรอล็อกซี่พึมพำสโนก็บอกว่าคือการเป็นวงวานของฉันค่ะหากล้มเหลวผลลัพธ์คือจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Darkness ค่ะหากสำเร็จคุณจะก้าวไปถึงเขตแดน อี และได้รับพลังใหม่มาพอได้ฟังดังนั้นดวงตาของล็อกซี่ก็เบิกกว้างเพราะเธอต้องการเขตแดน อี มาโดยตลอดเธอเหลือบมองเฟดเล็กน้อยด้วยความลังเล และพยักหน้าตอบรับก่อนจะพูดว่ารบกวนด้วยค่ะกรุณาทำพันธสัญญากับฉันด้วยค่ะตอนนั้นเฟดเองก็พยายามจะห้ามเธอแต่ล็อกซี่ก็บอกว่าไม่ล็อกต้องตัดสินใจตอนนี้ก็มันไม่มีเวลาแล้วนี่คะสโนที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าดีมากถ้าอย่างนั้นเข้ามาใกล้ๆฉันและท่ามกลางเสาแสงที่พุ่งลงมาสโนก็ทาบริมฝีปากบนหน้าผากของล็อกซี่ที่กำลังคุกเข่าร่างกายของสโนกลายเป็นละอองแสงไหลเข้าไปหาล็อกซี่ทันทีในขณะเดียวกันร่างกายของล็อกซี่ก็ถูกแสงสีแดงลุกไหม้โอบล้อมอาจจะเพราะมีบางอย่างคืบคลานอยู่ในร่างกายเธอที่รู้สึกได้แบบนั้นจึงโอบกอดร่างกายของตัวเองตอนที่เฟดส่งเสียงเรียกก็ปรากฏปีกสีขาวจากแผ่นหลังของเธอจำนวนของมันหนึ่ง สอง สาม สี่มีทั้งหมดสี่ปีกรูปลักษณ์นี้เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเทพธิดาที่ปรากฏตัวในเรื่องเล่าปลำปลาความเปลี่ยนแปลงที่ศักดิ์สิทธิ์ถึงขั้นทำให้กลั้นหายใจในเวลาแบบนี้ไม่ใช่เวลามาหลงไหล เป็นอะไรหรือเปล่าเฟดกล่าวถามล็อกซี่ที่ถูกเฟดเรียกจึงเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆและส่งรอยยิ้มตอบกลับมาไม่มีปัญหาค่ะแต่ว่าไม่นึกเลยว่าจะมีปีกงอกออกมาได้ไม่คิดว่ามันแปลกหรอคะล็อกซี่ถามกลับเช่นนั้นเฟดจึงบอกว่าฉันว่ามันสวยมากเลยนะล็อกซี่จึงพูดว่างั้นก็ดีแล้วค่ะล็อกซี่ท่าทางดีใจจะดีเหรอเนี่ยยิ้มรับง่ายๆแบบนี้เดิมทีเธอเป็นคนมองโลกในแง่ดีอยู่แล้วเรื่องนั้นเฟดเองก็รู้ดีส่วนตัวของเฟดที่กลุ้มใจเกี่ยวกับเขตแดนอีของล็อกซี่ถึงขนาดนั้นทั้งอย่างนั้นเธอกลับก้าวเข้าไปง่ายๆแบบนี้รับมือกับล็อกซี่ไม่ได้จริงๆนั่นแหละตอนที่เฟดคิดแบบนั้นกรีดก็พูดกับเขาว่าก้าวข้ามไปอย่างเหนื่อยยากเลยนี่นะเฟดคุงผู้เหนื่อยยากแต่ว่าในจังหวะนี้การที่สโนมนุษย์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ให้ยืมพลังน่ะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะอีกอย่างอัศวินศักดิ์สิทธิ์มียีนของมนุษย์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยอัตราการปรับตัวจึงสูงมากเฟดจึงพูดว่าเรื่องนั้นก็ให้รีบบอกเซกรีดก็พูดว่าเพราะนานๆทีก็อยากเห็นเฟดเลิกลักนั่นแหละนะว่าแล้วกรีดก็หัวเราะเสียงดัง นั่นสินะถ้าหากมีความเสี่ยงใหญ่หลวงกับล็อกซี่กรีดไม่มีทางเก็บเงียบไว้หรอกสโนเองก็คงเป็นเหมือนกันถึงจะพูดแบบนั้นแต่ที่จริงต้องรู้อยู่แล้วเธอบอกว่าการเตรียมใจคงอยากจะตรวจสอบให้แน่ชัดว่าล็อกซี่มีสิ่งนั้นอยู่หรือไม่ตอนที่ ยี่สิบแปด สิ่งที่ไม่อยากเสียไปเฟดมองรูปลักษณ์ของล็อกซี่อีกครั้งการเป็นวงวานของมนุษย์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์งดงามถึงขนาดนี้เลยงั้นเหรอทิศทางมันผิดกับดาร์กเน็ตที่สู้ในทะเลทรายล่มสลายเลยล็อกซี่เองก็สับสนกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายตัวเองแต่ก็ลองขยับปีกทันทีเฟ ดูสิเหมือนจะบินได้เลยค่ะล็อกซี่ว่าแบบนั้นเฟดจึงกล่าวชมไปว่าโอ้สุดยอดเลยดูดีเกินไปแล้วเธอลอยอยู่เหนือพื้นพางเอียงคอสงสัยก่อนจะถามว่ารูปลักษณ์นี้คืออะไรงั้นเหรอคะกรีดก็พูดว่านั่นคือวาลคิรีนะใช้เรียกตอนที่อัศวินศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวกับมนุษย์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ทำพันธสัญญาด้วยวิธีการต่อสู้ก็จะเปลี่ยนไปอย่างมากด้วยนะไม่นึกเลยว่าวาลคิรีที่เคยเป็นศัตรูในอดีตจะปรากฏตัวในฐานะพันธมิตรกรีดกล่าวเช่นนั้นตามที่กรีดบอกผู้ถือครอง skill มหาบาปกับมนุษย์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์มีความเกี่ยวข้องกันแบบศัตรูแต่พร้อมกันกับเวลาที่ผ่านไปความเกี่ยวข้องนั้นก็พังทลายไปพลังของวาลคิรีในอดีตพวกเคลอสยังรับมือลำบากแต่ด้วยความร่วมมือของสโนทำให้พวกเขาได้รับพลังนั้นมาเฟดรีบบอกเรื่องที่กรีดสอนให้กับล็อกซี่ฟังอย่างรวดเร็วหลังจากเธอที่เข้าใจทันทีก็เรียนรู้แบบคร่าวๆเฟมาทางนี้ค่ะเธอกวักมือเรียกเฟดอย่างนั้นเฟดจึงบอกว่านี่มันหรือว่าค่ะมีแต่ทางนี้แล้วนะคะว่าแล้วล็อกซี่ก็โอบสีข้างทั้งสองด้านของเฟดที่เข้าไปใกล้แล้วกระพือปีกเต็มแรงในสภาพที่ยกเฟดขึ้นลอยขึ้นไปโดยไม่ลำบากกรีดก็บอกว่าแทนที่จะเรียกว่าบินด้วยปีกบอกว่าบินด้วยพลังเวทจะถูกต้องกว่าให้คิดว่าปีกเป็นอวัยวะที่ตอบรับมันจะเข้าใจง่ายกว่าเฟดก็บอกว่าเหตุผลเดียวกับที่เทนริวบินได้ด้วยขนาดตัวใหญ่ยักษ์นั่นนะเหรอกรีดก็บอกว่าถูกต้องตามนั้นอย่างนี้นี่เองได้เรียนรู้แล้วเมื่อตั้งใจฟังคลังความรู้ของกรีดความเร็วก็เร่งขึ้นอีกล็อกซี่บอกว่าค่อนข้างชินแล้วค่ะตอนฉันยังเด็กเคยมีช่วงเวลาที่คิดว่าอยากจะบินบนท้องฟ้าอย่างอิสระนะคะพอบินได้ตามใจเหมือนกับนกบนท้องฟ้าสีครามนี้ก็รู้สึกดีใจจนหลงรักเลยค่ะความฝันเป็นจริงแล้วค่ะเฟดก็บอกว่าล็อกซี่เนี่ยแข็งแกร่งจังเลยนะเฟดในอดีตหวาดกลัวกับการถูก skill ตะกะบุกลุกจนกลายเป็นสัตว์ประหลาดเฟดบอกว่าพอรู้ว่าเสี่ยงก็ทำได้ยากนะเธอยอมเสี่ยงโดยไม่ลังเลเพราะทนเห็นสถานการณ์ของผู้คนในเฮาเซ่นไม่ได้ถ้าเป็นฉันคงทุ่มตัวทำถึงขั้นนั้นไม่ได้ล็อกซี่ก็บอกว่าไม่ค่ะฉันแค่เรียนรู้จากเฟนะคะว่าแล้วล็อกซี่ก็บินสูงขึ้นอีกดูท่าทางเธอจะสนุกจริงๆล็อกซี่บอกว่าเพราะใครบางคนชอบฝืนอยู่เรื่อยถ้าไม่อยู่ข้างๆก็จะลนลานขึ้นมาเลยค่ะอีกอย่างฉันไม่อยากถูกทิ้งไว้อีกแล้วค่ะฉันเองก็อยากเป็นพลังให้กับเฟการเป็นตัวเกะกะน่ะไม่เอาแล้วค่ะล็อกซี่บอกเช่นนั้นพละกำลังของปีกไม่รู้จุดที่จะหยุดความเร็วเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าแบบนี้จะไปถึงนอกชั้นบรรยากาศอย่างที่กรีดบอกไว้งั้นเหรอเนี่ยพวกเฟที่ยังคงเหลือความกังวลเล็กน้อยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนที่ล็อกซี่จะพูดว่าเริ่มเห็นแล้วค่ะเฟดก็พูดว่า ใหญ่ชะมัดขนาดน่าเหลือเชื่อเลยระยะทางนั้นยังห่างอยู่ไม่น้อยต่อให้พิจารณาความเกี่ยวข้องของระยะห่างก็น่าจะประมาณเมืองเฮาเซนไอ้นั่นเรียกว่าเป็นป้อมปราการกลางอากาศก็ยังได้เนื่องจากได้เห็นทิวทัศน์อย่างชัดเจนกรีดจึงส่งเสียงคำรามขึ้นมาว่าก็คิดอยู่ว่าใช่หรือเปล่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์โซดิแอคอควาเรียงั้นเหรอมันยังไม่จมและอยู่ในที่แบบนี้นี่เองกรีดกล่าวเช่นนั้นเฟดจึงถามว่านั่นคือสิ่งมีชีวิตงั้นเหรอกรีดก็บอกว่าแน่นอนเดิมมันเคยเป็นมนุษย์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับสโนถึงตอนนี้รูปลักษณ์จะเปลี่ยนไปแต่เปลี่ยนรูปแบบไปขนาดนั้นคงกลับร่างดังเดิมไม่ได้แล้วละและน่าสงสัยว่ายังหลงเหลือความคิดที่เหมาะสมหรือไม่เจอของน่าสนใจไม่เบาเลยนี่นะเจ้าไลบรา กรีดกล่าวเช่นนั้นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์โซดิแอคอควาเรียสมีพลังที่รวบรวมแสงอาทิตย์นอกชั้นบรรยากาศและฉายแสงได้ผู้คนในสมัยก่อนเรียกการโจมตีนั้นว่าศรอินดราเฟดอยากรู้มากกว่านี้จึงคิดจะใช้ skill ประเมินตรวจสอบแต่ก็ถูกกรีดห้ามเอาไว้เจ้าบ้ามีใครที่ไหนเขาประเมินกันซึ่งซึ่งหน้ากันเล่าถ้าโดนทำลายการประเมินจะทำให้ตาบอดเลยนะที่สำคัญกว่านั้นการควบการโจมตีเหมือนจะทำเสร็จแล้วกรีดกล่าวออกมาเช่นนั้นว่าไงนะระยะยังห่างกันมากเกินไปด้วยโล่ดำนี้ได้แต่ต้องป้องกันด้วยท่าไม้ตายของรูปแบบที่สาม Reflection Fortress แล้วล็อกซี่ที่คาดเดาการเคลื่อนไหวของเฟดจึงส่ายหน้าแล้วบอกว่าไม่ได้ค่ะท่าไม้ตายรับมือของเฟดเผาผลาญค่าพลังอย่างเห็นได้ชัดถ้าใช้มันตอนนี้จะสูญเสียวิธีหยุดสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้นะคะเฟดจึงถามว่าถ้างั้นจะทำยังไงถึงจะป้องกันมันได้ล่ะล็อกซี่ก็บอกว่าฉันจะทำเองค่ะไว้ใจฉันได้เลยเธอแสดงความสง่างามออกมาแบบนั้นดูท่าจะได้รับอนุญาตจากสโนให้สถิตในร่างแล้วสโนจังเองก็คึกคักอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นเฟตั้งใจกับเรื่องถัดจากนั้นเถอะค่ะล็อกซี่กล่าวเช่นนั้นเฟจึงตอบว่าเข้าใจแล้วประกายแสงวาบขึ้นเส้นแสงขนาดมโหฬารถูกยิงมาจากชั้นนอกบรรยากาศผู้ที่อาบแสงทุกคนจะเข้าสู่โลกแห่งแสงและหายสาบสูญไปโดยไม่เหลืออะไรเอาไว้เลยล็อกซี่ไม่หวาดหวั่นเธอมุ่งหน้าตรงไปยังสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ถ้าหากหลบมันทั้งเฮาเส้นทั้งเมืองใต้ดินที่อยู่ข้างล่างมีหวังได้หายวับไปแน่จับให้แน่นๆนะคะล็อกซี่กล่าวตอนที่จะโดนเส้นแสงโอบล้อมล็อกซี่ก็กางกำแพงที่มองไม่เห็นรูปวงกลมขึ้นโดยมีเธอเป็นศูนย์กลางเบี่ยงแสงออกไปและทำให้กระจัดกระจายจากนั้นมันก็กลายเป็นละอองแสงประกายวิบวับและทยอยหายไปอย่างไร้ร่องรอยหรือว่านี่คือพรคุ้มครองอันศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอเฟดกล่าวถามล็อกซี่จึงบอกว่าค่ะสโนจังเขาว่าอย่างนั้นเป็นสิ่งที่เหมือนกับที่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์โซดิแอคสกอร์เปียนเคยใช้จะว่าไปแล้วเป็นพรคุ้มครองที่แข็งแกร่งยิ่งกว่า แบบนี้สมควรเรียกว่าโล่คุ้มครองแห่งเทพเลยละ กรีดกราวล็อกซี่ทนรับเส้นแสงไว้ได้จนกว่าจะสามารถโจมตีแบบเดิมได้อีกครั้งคงต้องใช้เวลาค่อนข้างมากแน่ๆล็อกซี่บอกว่าเข้าใกล้มากขึ้นแล้วค่ะแต่อากาศเริ่มเบาบางลงมากด้วยพรคุ้มครองอันศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อยก็สามารถทนได้แต่ว่าเหมือนจะไปไม่ถึงชั้นนอกบรรยากาศที่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ค่ะเฟดจึงบอกว่าเพียงพอแล้วกรีดจากตรงนี้เล็งได้ใช่ไหมกรีดก็บอกว่าน่าขันคิดว่าข้าเป็นใครกันลุยกันเลยคราวนี้ใช้บัตตี้ทามิกันกรีดกล่าวเช่นนั้นแต่แค่นั้นยังไม่พอหรอกอีกฝ่ายคือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เฟดตั้งใจมุ่งสู่สิ่งที่สูงกว่านั้นด้วยการ crossing กรีด crossing ตามด้วยรับค่าพลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของฉันไปซะเฟดกล่าวเช่นนั้นแต่ในใจของเขาก็ยังคิดว่าไปได้อีกด้วยการผันแปรของ skill ตะกะธนูดำที่เปลี่ยนรูปลักษณ์หน้าขนลุกแข็งแกร่งขึ้นสิ่งที่ยิงคือบัตตี้ทามิกันคอสตอนที่ยิงมันที่เมืองหลวงมีเฟดคนเดียวแต่ตอนนี้จากการ crossing จึงอยู่กับกรีดสองคนระดับความสมบูรณ์ของท่าไม้ตายเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนไปเลยว่าแล้วสายฟ้าสีดำสองเส้นก็หมุนวนกันเป็นเกลียวและพุ่งไปหาสัตว์ศักดิ์สิทธิ์การโจมตีที่ทุ่มเต็มกำลังยิงเข้าจุดที่น่าจะเป็นแกนหลักของศูนย์กลางของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อย่างงดงามสำเร็จแล้วค่ะล็อกซี่ที่ดีใจกางปีกออกกว้างแสดงความยินดีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่เอียงกระเทเล่มีควันลอยขึ้นมาพร้อมกับค่อยๆเริ่มหล่นลงมาตอนแรกเฟดเองก็ดีใจแต่ว่าถ้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ใหญ่ถึงขนาดนั้นล่วงลงไปถึงพื้นดินล่ะก็เฟดก็รู้สึกไม่สบายใจเลยกรีดถ้าล่วงลงไปแบบนี้ไม่ใช่ว่ามันตอนที่เฟดปรึกษากับกรีดเช่นนั้นกรีดก็บอกว่าสัญชาตญาณดีนี่ต่อสู้เก่งขึ้นแล้วนะเฟดกรีดกล่าวเช่นนั้นไม่ว่าจะมองยังไงสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ก็ล่วงลงไปตามวงโคจรที่พวกเฟดมาไม่จริงใช่ไหมบอกทีเถอะว่าโกหกเฟดปล่อยพลังส่วนมากออกไปกับท่านั้นแล้วค่าพลังที่เฟดหลงเหลืออยู่คือเขตแดน อี แบบฉิวเฉียดหรือก็คือถ้ามอบพลังให้กรีดจะไม่สามารถรักษาเขตแดน อี ไว้ได้ถ้าการโจมตีศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ผลเรื่องนั้นก็ไม่มีความหมายเฟดมองล็อกซี่เธอทำหน้าเจ็บใจเธอเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเฟดป้องกันเส้นแสงขนาดใหญ่ด้วยตัวคนเดียวด้วยเหตุนั้นเธอจึงเผาผลาญพลังไปจำนวนมากแล้วเจ้าไลบราอ่านขาดถึงขนาดนี้เลยงั้นเหรอเนี่ยกรีดกล่าวขึ้นเช่นนั้นเฟดจึงบอกว่าบัดซบทุกคนถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปทุกคนจะเฟดกล่าวเช่นนั้นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่มความเร็วขึ้นเสียดสีกับอากาศและเกิดไฟลุกพร้อมกับล่วงล้นภาพนั้นราวกับได้เห็นอุกกาบาตขนาดมหึมาหากสิ่งนั้นตกกระทบพื้นผิวดินบริเวณกว้างคงจะพุ่งขึ้นและสร้างหลุมกระแทกขนาดใหญ่ที่มองไม่เห็นก้นแน่กรีดบอกว่าน่าเสียดายอุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้วข้าไม่ชอบวิธีจบแบบนี้เลยเว้ยลูน่าเองก็ยึดมั่นในความเชื่อของตัวเองจนถึงท้ายที่สุดเลยนะข้า ข้าน่ะได้แต่มองเสมอมาน่าเบื่อชะมัดเลยเนาะเจ้าก็คิดอย่างนั้นใช่ไหมเครอสกรีดกล่าวเช่นนั้นพร้อมกับที่ธนูดำเปล่งแสงและเปลี่ยนรูปกรีดกล่าวต่อว่าเฟสขอโทษด้วยนะกับการทำตามใจของข้าข้าเองก็ไม่อาจจะมองไปมากกว่านี้แล้วไม่สามารถทนเงียบได้อีกแล้วเฟสจึงถามว่านายคิดจะทำอะไรเฟสสังหรณ์ใจไม่ดีเอามากๆก่อนที่จะทันพูดว่าอย่ารูปแบบใหม่ของกรีดก็ปรากฏขึ้นกรีดบอกว่ารูปแบบที่ห้าไงประเภทถุงมือคู่สามารถควบคุมได้สีดำรวมสิบเส้นด้วยสิ่งนี้ไม่ว่าอะไรก็หนีไปไม่ได้กรีดกล่าวเช่นนั้นแต่เฟสก็คิดว่าไม่ต้องอธิบายแล้วเกิดอะไรขึ้นช่วยบอกทีเถอะว่าทำอะไรลงไปมันแปลกไม่ใช่หรือไงก็เพราะการปลดรูปลักษณ์ใหม่จำเป็นต้องสังเวยค่าพลังของเฟสนี่นะทั้งที่เป็นแบบนั้นเฟสกลับไม่ต้องชดใช้อะไรเลยสักนิดถ้าอย่างนั้นคนที่จ่ายค่าตอบแทนคือใครกันเฟสนึกสงสัยเช่นนั้นกรีดนายหรือว่า ฮาวไปกันเถอะเฟสข้างล่างนั่นมีคนสำคัญของนายอยู่ใช่ไหมล่ะถ้างั้นก็ไม่จำเป็นต้องคิดเลยเรื่องที่ต้องทำมันตัดสินไปแล้วใช้ซะใช้ตัวข้าน่ะกรีดกล่าวออกมาเช่นนั้นเฟสจึงบอกว่าทั้งที่ชอบพูดว่าเอาแต่ฝืนตลอดนายตั้งหากล่ะที่เป็นเจ้าคนโคตรโง่น่ะเฟสตอบกลับเช่นนั้นการ crossing ต่อเนื่องตามปกติจะเหน็ดเหนื่อยโดยไร้พลังใจแต่ว่าในเมื่อถูกทำเรื่องแบบนี้ลงไปแล้วจะไม่ตอบสนองก็ไม่ได้ล็อกซี่ไปหาสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ช่วยพาฉันไปทีเฟสกล่าวเช่นนั้นเธอไม่พูดอะไรไปมากกว่านั้นไม่สิอาจจะไม่สามารถพูดได้ก็เป็นได้พวกเฟสไล่ตามไปใกล้ๆสัตว์ศักดิ์สิทธิ์โซดีแอคอควาเรียสที่กลายเป็นลูกไฟแล้วล็อกซี่ก็ปล่อยมือที่จับเฟสเอาไว้ขอให้โชคดีมีชัยล็อกซี่บอกเช่นนั้นระหว่างที่รู้สึกถึงล็อกซี่ที่ห่างออกไปก็มองกรีดที่กลายเป็นถุงมือสีดำก่อนที่เฟสจะพูดว่าไปแล้วนะอย่างเพลิงที่ลุกไหม้ของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ไร้ผลกับ skill ต้านทานเพลิงของเฟสตอนที่ปล่อยด้ายสีดำสิบเส้นออกมาจากถุงมือดำร่างกายก็ถูกกรีดครอบครองโทษทีนะเฟสช่วยคิดทีเถอะว่ามันเป็นของขวัญเล็กน้อยจากข้ากรีดกล่าวเช่นนั้นด้ายดำลัดพันสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ขนาดมหึมาจนเหมือนลังไหมจากนั้นพลังเวทระดับที่ไม่ชวนให้นึกว่าเป็นของเฟสก็ถูกส่งเข้าไปขณะเดียวกันก็มีเสียงเหมือนแก้วแตกแล่นผ่านด้ายดำรัดแน่นขึ้นยังไม่พออีกเหรอก็เอาสิการเตรียมพร้อมเสร็จสรรพแล้วกรีดกล่าวเช่นนั้นถุงมือดำเปลี่ยนรูปลักษณ์หรือว่านี่คือท่าไม้ตายของรูปแบบที่ห้าถ้าอย่างนั้นจังหวะนี้ก็จำเป็นต้องมีการสังเวยค่าพลังน้ำซ้ำหากเป็นรูปแบบที่ห้าจะต้องใช้ค่าพลังปริมาณมากยิ่งขึ้นแน่ๆและค่าตอบแทนนั้นคนจ่ายก็ไม่ใช่เฟสมันกำหนดไว้แล้วว่ามีแค่กรีดเท่านั้นเฟสดูให้ดีๆล่ะแล้วก็จำจำความรู้สึกนี้เอาไว้ให้ได้เนื่องจากกรีดยึดร่างเฟสไป เฟดจึงส่งเสียงตอบกลับเขาที่พูดเช่นนั้นไม่ได้แต่ว่าดูเหมือนความรู้สึกนี้จะส่งไปถึงเขาอย่าคิดมากเลยข้าคืออาวุธต่างจากพวกเฟดไม่มีความโศกเศร้ากระทั่งตัวข้าที่เป็นแบบนั้นก็ยังมีสิ่งที่อยากจะปกป้องขึ้นมากรีดกล่าวเช่นนั้นเบื้องลึกในจิตใจของกรีดเหมือนกับว่าดีใจอยู่จากนั้นเขาก็ใช้รูปแบบที่ห้าท่าไม้ตาย Dimension Destruction ด้ายดำที่ส่องแสงตัดสับกระทั่งมิติเมื่อเจอพลังตัดเป็นสองซีกอย่างเด็ดขาดนั้นเข้าไปสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นขยะขยะนั้นเผาไหม้จนหมดด้วยการเสียดสีของอากาศได้ยินเสียงที่เย็นชาดังขึ้นในหัวบ่งบอกว่าการต่อสู้นี้สิ้นสุดลงแล้วเฟดล่วงหล่นลูกเดียวการ crossing ขาดไปเฟส่งมือมาค่ะล็อกซี่ลองเรียกเฟดเช่นนั้นเธอเข้ามาใกล้ด้วยท่าทางรีบร้อนและคว้ามือของเฟดปกป้องเฮาเส้นจากสัตว์ศักดิ์สิทธิ์สำเร็จแล้วเฟดจับกรีดที่กลับมาจากถุงมือสู้ดาบดำก่อนที่ล็อกซี่จะพูดว่าอะไรกันไอ้นั่นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะแล้วก็เกิดเสียงแผ่นดินไหวดังมากๆขึ้นมาบริเวณใกล้กับเส้นขอบฟ้ามีทวีปนูนขึ้นเวลาไหลไปพร้อมกับทำให้รู้สึกตัวว่าไอ้นั่นไม่ผิดแน่มันไม่ได้นูนขึ้นทวีปกำลังลอยขึ้นต่างหากดูจากทิศทางแล้วเป็นทวีปกาเลียสินะคะล็อกซี่กล่าวเฟดพยักหน้าเงียบๆให้กับคำพูดของล็อกซี่บางทีพ่อของเฟดอาจจะเปิดประตูสู่อีกฟากไปแล้วก็เป็นได้ด้วยเหตุนั้นทวีปกาเลียจึงได้ลอยขึ้นมาสมดุลของโลกเริ่มพังทลายมากขึ้นเรื่อยๆเฟดและล็อกซี่ทั้งสองคนทำได้แค่จ้องมองทวีปที่ลอยขึ้นบนฟ้าอาบแสงตะวันที่ตกดินนี่กรีดจากนี้ไปฉันจะทำยังไงดีล่ะเฟดพึมพำคู่หูที่พูดมากที่ชอบการอธิบายเป็นประจำนั้นไม่ได้ตอบกลับเฟดมาแล้วแต่เฟดก็ยังถามต่อว่าถ้าปลดรูปแบบที่ห้าแล้วจะคุยกับทุกคนได้ใช่ไหมล่ะพูดอะไรสักอย่างสิขอร้องละกรีดเฟดพยายามถามเช่นนั้นแต่กรีดก็ยังคงเงียบล็อกซี่เริ่มโอบกอดเฟดที่กำลังรู้สึกเสียใจเช่นนั้นนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้อารมณ์ไหลทะลักออกมาทั้งสองมุ่งหน้าไปยังผืนดินและเห็นพวกพ้องคนสำคัญโบกมือให้ในใจของเฟดก็พยายามนึกถึงกรีดพยายามให้กรีดตอบกลับมากรีดกลับมาเถอะนะเฟดพูดเช่นนั้นวันนี้เฟดได้สูญเสียคนสำคัญสูญเสียคู่หูที่แสนสำคัญไปแล้วแล้วก็จบตอนที่ ยี่สิบแปด ของนิยายเรื่องจอมตะกะดาบคลั่งหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย